สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านวันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ ชุดสรุปนะคะ สูตรของแอดนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นคำเตือนของทางช่องเนาะให้ดูคำเตือนก่อนนะคะ นี่นะคะ ทางช่องนะคะตุ๊ดตามนี้เลยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยส่วนมากจะลงเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคนนะคะ ช่องของเราไม่มีกลุ่มไม่มีเพจไม่มีไลน์นะคะ ทุกคนมีแค่ช่อง YouTube ช่องเดียวนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ ชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปของเราเนาะงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะคะ งวดก่อนมีใครได้ไหมเนาะนะคะ งวดก่อนนี่ ศูนย์หนึ่งสี่ นะคะ เข้าไปที่คู่โต๊ดนะคะ ชุดสรุปสูตรของแอดนะคะ ฟัน หนึ่งห้า เม็ดเดียวนะคะ น่าเสียดายที่ หนึ่งห้า นะคะ ไปออก หก ตัวนะคะ สายอุบลนูนนะคะ ทุกคนนะคะ เอามีสายใดเนี่ยเนาะได้กันไหมนะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะคะ เม็ดเดียวเลยนะคะ แอดให้นะคะ เสียดายเนาะไปนู่นค่ะ ไปโซนนู้นนะคะ นี่นะคะ เกือบได้เฮกันนะคะ ศูนย์หนึ่งห้า นะคะหวยมา ศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะทุกคนบ้าเกือบได้เฮว่าฟันเม็ดเดียวค่ะ ทุกคนวัดดวงวัดใจวัดวาอารามกันไปเนาะ อ่ะสู้กันต่อนะคะ แนวทางของเรานะคะ มาดูนะคะ ชุดสรุปของแอดนะคะ จะเป็นสรุปค่ะชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวบนสูตร สูตรใหญ่นะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มนี่งวดก่อนนะคะ ก็เข้าเต็มเต็มไปเลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะกรีดกราดกันไปนะคะ รอดตายค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ วันจันทร์นะคะ ทุกคนนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ โอ้ยแอดขออวยพรอวยชัยให้ เอฟ ซี หมานเฮงปังเด้อค่ะ รอดปลอดภัยกันทุกท่านเด้อค่ะ วันนี้นะคะ วันจันทร์วันพระนะคะ วันจันทร์วันพระวันพระธรรมดาก็คงจะดีนะคะ แต่มันเป็นวันจันทร์ปราบเซียนนะคะทุกคนนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนเอาไผสีรอดนะคะ ทุกคนนะคะ ไผสีอยู่ไผสีไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแอดจะให้ตัวไหนนะคะ งวดก่อนนี่เข้าทั้งชุดใหญ่นะคะ ชุดสรุปแล้วก็ชุดเน้นชุดใหญ่นะคะแอดก็เน้นไปที่ อ่านี่นะคะ ตัวไหนที่เราได้ในชุดนั้นนะคะ ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็หกสองนะคะแอดก็นี่นะคะ เอามาให้ดูนะคะ อ่ามันก็เข้าไปนะคะ ชุดเน้นของเรานะคะเอามาดูกันนะคะ งวดนี้นะคะ ชุดใหญ่ส่วนมากจะปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเราใช้หลักร้อยหกตัวนะคะ อ่าคู่ชุดนี้นะคะ เอามาประกบกันแล้วนะคะ ส่วนมากจะได้คู่โต๊ดนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยนะคะ งวดนี้แอดจะให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เราเริ่มกันที่หลักร้อยก่อนเลยเนาะหลักร้อยแล้วก็ไปสองตัวบนสามตัวบนนะคะ ชุดสรุปสูตรแอดนะคะ ทุกคนนะคะ หลักร้อยของเรานะคะสี่ห้าหกเจ็ดนะคะแปดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะทุกคนนะคะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ เด่นนะคะสามสี่ห้าหกนะคะ เน้นไปที่สามห้าหกค่ะ เพราะว่าสี่เราติดดับนะคะสี่เราติดดับเอาลองดูด้วยจ้ะทุกคนนะคะหวยสามหกนี่คือชนกันเยอะแท้ สามหกนะคะ สูตรเด่นก็มีนะคะ สูตรนี้ก็สามหกเนาะ ร้านก็ให้ศูนย์สามหกนะคะ โอชนกันเยอะอยู่ด้วยนี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ สถิตินะคะ สถิติหลักร้อยของเรานะคะแปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะแปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ้าวพินิจพิจารณากันดูสถิติของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเด่นล่างนะคะ ทุกคนเป็นเด่นล่างให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ นี่เนาะหลักร้อย เอฟ ซี ก็คงเห็นแล้วมาดูกันนะคะสองตัวนะคะสองตัวนี่สองตัวล่างนะคะแอดให้ที่เจ็ด สาม เจ็ด หก แปด สาม แปด หกนะคะศูนย์ สามแล้วก็สอง สามนะคะ ทุกคนนี่เนาะ อ้าวนี่นะคะ แต้มของแอดนะคะเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ งวดก่อนนี้เข้าไปที่นะคะ งวดก่อนนี้เข้าไปที่สี่ แปดตัวกลับนะคะ แต้มสองนะคะ อยู่ในชุดเด่นเลยนะคะ งวดก่อน อันนี้เราก็ทำมันก็หลายตัวนะคะ แล้วก็คัดออกมานะคะ ทุกคนนะคะ คัดออกมาแล้วเราก็ตัดเอานะคะ เอฟ ซี ตัดเองได้เลยนะคะ ตัดเองได้เลยลองดูค่ะ เราก็มีหลาย แต่ว่าชุดบนนะคะอ่าแคประบบชุดล่างนะคะ แต่ว่าชุดบนนี่เราให้ดูหลายแนวทางหน่อยนะคะ ชุดบนเพราะว่ากำลังคัดเลือกค่ะ คัดเลือกนะคะ ว่าจะใช้สูตรไหนดี แต่ว่าสูตรหนึ่งนี่แอดไม่ค่อยถูกชะตาไม่ค่อยชอบนะคะ อันนี้นะคะเอา อาคอยกระเน้นของคอยไปแหละตามภาษานะคะนี้ชุดตัดบนสูตรที่หนึ่งนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็ลองพินิจพิจารณากันดูงวดก่อนไม่เข้านะคะ สูตรบนสูตรที่หนึ่งแอดชอบสูตรสองกับสูตรสามมากกว่านะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้ใช้สูตรสามอยู่นะคะแอดใช้สูตรสามอยู่อ่ะแต่ว่าอันนี้ก็ทำให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เพื่อเป็นทางเลือกนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นทางเลือกให้ เอฟ ซี นะคะนี่นะคะ อันนี้สูตรสองนะคะ งวดก่อนนี่สูตรสูตรสองยังไม่เข้านะคะสิบบนกอดคอกันมาเองนะคะ ทุกคน สิบบนกอดคอกันมาเองค่ะอ่าดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ทุกคนเนาะ แต่แอดว่าสองหนึ่งนี่มันน่าลุ้นอยู่ด้วยค่ะ ทุกคนนะคะนี่สองหนึ่งนี่น่าลุ้นอยู่เนาะ หรือจะเป็นยังไงต้องต้องรอลุ้นนะคะ เพราะว่าเมื่องวดก่อนนี่เอ่อสิบบนกอดคอกันมาเอง หรือมันจะกอดคอกันมาเองก็ไม่แน่เด้ค่ะ ทุกคนต้องต้องรอดูนะคะ สูตรสองนี่จับตามองก่อนนะคะ ยังไม่เข้าค่ะ ทุกคนยังไม่เข้านะคะ เพราะว่า อ่านี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เราจะใช้เราจะใช้นะคะหนึ่งศูนย์แปดตัดนะคะ สูตรสองกับสูตรสามนี่แอดใช้หนึ่งศูนย์แปดตัด อ่ามาดูสูตรสามนะคะ เป็นสูตรที่แอดใช้คือบนนะคะ ทุกคนนี่ตามนี้เนาะอะไรที่ติดหนึ่งติดศูนย์ติดแปดนะคะ เราจะใช้นะคะสิบบนนะคะเจ็ดศูนย์สองห้านะคะ หน่วยบนนะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่บอก อ่าเขียนว่าหน่วยบนนะคะ มีตรงไหนผิดนะคะ ช่วยแอดดูหน่อยนะคะ ทุกคนบางทีตาลายนะคะ นี่นะคะ สูตรสามนะคะ ทุกคนนะคะอ่าแปดหกสี่นะคะสามหนึ่งเก้านะคะ เราจะใช้ตัวนี้ตัดงวดก่อนนี่สูตรนี้นะคะ เข้าทั้งแปดสี่แล้วก็หนึ่งศูนย์เลยนะคะ สูตรนี้นี่ นี่นะคะ งวดก่อนเข้าหนึ่งศูนย์ตัวกลับนะคะ ชุดตัดบนนะคะ เราใช้เอ่อหนึ่งศูนย์แปดนะคะ อะไรที่มีหนึ่งศูนย์แปดนะคะ เราก็จะใช้หนึ่งศูนย์แปดตัดค่ะทุกคนนะคะ ก็ตัดออกมาได้นะคะ ตัดตรงตัดแต้มแล้วนะคะ ก็เหลือศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งนะคะสองแปด สองหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้าแปดนะคะสองหนึ่งนี่ก็ชนเนาะ ชนสองสูตรนู่นนะคะ ทุกคนเนาะ ศูนย์สาม ห้าแปด ศูนย์สี่ แล้วก็สองหนึ่งนะคะ ทุกคนอ่ะรอดูเด้อ เอานี่ค่ะชุดบนนะคะนี่แอดใช้สูตรที่สามนะคะนี่แอดใช้สูตรนี้นะคะนี่เนาะตามนี้เลยนะคะอาแคปค่ะทุกคนนะคะนี่จะคลิปนี้จะแบบสรุปของแอดจริงๆจังๆเลยนะคะอ่ามาดูสามตัวนะคะสามตัวสามตัวมีเข้านะคะสามตัวนะคะใช้หลักร้อยนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะทุกคนแต้มหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะแต้มของเรานะคะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเนาะนี่นะคะแต้มของเราแอดใช้หลักร้อยสาม ห้า หก สี่นะคะสาม ห้า หก สี่ทุกคนนะคะ ไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นนะคะเผื่อบางทีมันมาเป็นคู่โต๊ดนะคะมาเป็นคู่โต๊ดยังไม่ได้ตรงๆค่ะได้คู่โต๊ดงวดนี้มีเข้าสี่ล็อกเลยนะคะสี่ชุดเลยนะคะทุกคนนี่เนาะมีศูนย์สี่มีศูนย์สามมีสองหนึ่งแล้วก็มีห้าแปดนะคะตอนนี้นะคะแอดเลือกศูนย์สามนะคะ แอดเลือกศูนย์สามเนาะเด่นบนเราหนึ่งศูนย์แปดนะคะหนึ่งศูนย์แปดเราจะเน้นไปที่หนึ่งศูนย์แปดอ่ะหรือจะเป็นพวกนี้บอกมาหรือจะยังไงนะคะโอ้สี่ศูนย์หนึ่งนี่สามตัวตรงงวดก่อนเลยนะคะทุกคนนะคะ อ้าวนี่ดูค่ะแคปเอานะคะสามตัวบนชุดเน้นค่ะเน้นให้ที่หางเดียวนะคะเน้นหางเดียวเนาะชุดเน้นก็ให้มันสมชื่อชุดเน้นหน่อยสามศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม หกศูนย์สามแล้วก็สี่ศูนย์สามค่ะแอดเน้นไปที่ชุดเดียวนะคะสามตัวบนอ่ะลองดูนะคะแต่ว่าที่น่าลุ้นก็คือมีสี่หางนี่แหละค่ะที่น่าลุ้นนะคะอ่ะลองดูเด้อ จะเป็นตัวไหนนะคะที่มาแคปแล้วบอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะเดี๋ยวเราให้ไปดูชุดเต็มกันนะคะทุกคนอ่ะมาดูชุดสรุปนะคะชุดสรุปสูตรแอดนะคะทุกคนนะคะชุดสรุปเนาะ สรุปสูตรแอดนะคะนี่เลยนะคะสรุปสูตรแอดนะคะสรุปแล้วนะคะเราจะ เน้นบนไปทางบนมากกว่านะคะเน้นไปทางบนมากกว่าชุดสรุปสูตรแอดนะคะทุกคนนะคะ อ่านี่เนาะสามศูนย์สามนะคะชุดเน้นของเรานะคะสรุปสามตัวบนสามศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม หกศูนย์สาม สี่ศูนย์สามแอดจะดึงนะคะดึงทั้งสี่ล็อกที่มันชนนะคะสี่ชุดมาเลยนะคะสามศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่ หกศูนย์สี่อ่าสี่ศูนย์สี่นะคะตัวรองนะคะสามห้าแปด ห้าห้าแปดนะคะหกห้าแปดแล้วก็สี่ห้าแปดนี่ก็เป็นตัวรองนะคะ สามสองหนึ่งนะคะห้าสองหนึ่ง หกสองหนึ่งแล้วก็สี่สองหนึ่งนะคะแอดรู้สึกว่า ชอบนะคะชอบสองหนึ่งนะคะความน่าจะเป็นน่าจะเป็นสองหนึ่งมากกว่าถ้าได้คู่โต๊ดนะคะเดาเอานะคะอันนี้เดาเอาค่ะทุกคนนะคะะตามสูตรนะคะแล้วก็ แต่ว่านะคะมันดันไปติดคู่ดับนะคะถ้าว่าเป็นคู่อันนี้ก็ต้องลองดูค่ะทุกคนนะคะเพราะว่า กองสลากเพิ่นก็บ่มีเลขดับได้กองสลากเนาะ <sighs> คนหมุนเขาไม่มีได้เลขดับนะคะ ฟันวัดใจนะคะ ถ้าว่าเป็นชุดสี่ตัวนี้ยังไม่เคยเข้านะคะ ฟันวัดใจเอาลองดูเด้อค่ะ มันจะเสียจะสุยไหมงวดก่อนแอดให้หนึ่งห้ามาหนึ่งศูนย์นะคะ แอดก็เน้นศูนย์สามให้เม็ดเดียวนะคะ วัดใจลองลงมาก็จะเป็นศูนย์สี่ห้าแปดแล้วก็สองหนึ่งนะคะ ใครจะไปบนล่างก็พินิจพิจารณานะคะ สรุปเด่นของเรานะคะ เด่นบนหนึ่งศูนย์แปดนะคะ เด่นล่างสามหกนะคะ ตัวเด่นคือหนึ่งศูนย์แปดแล้วก็สามหกนะคะ ศูนย์แปดนะคะหนึ่งศูนย์สามหกนี่ชนกันกับเลขติดบนล่างหลานแสดงว่ามีศูนย์มีสามมีหกมาแน่นอนนะคะ ทุกคนมันจะไปประกบตัวไหนนะคะ จะกอดคอกันมาเองได้ไหมนะคะ เอาเจ็ดข่อยอยู่ใส่เนาะเม็ดเดียวข่อยบ้านนี่ แอดก็บ่เห็นเจ็ดสักอันเลย อ้าวว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ ลองพินิจพิจารณากันดูเจ็ดอยู่ใส่ <laughs> ทุกคนเนี้ยทำไมไม่เห็นเจ็ดเลยนะคะ ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ทุกคนลองดูนะคะ ลองทดลองทำกันไปนะคะ เผื่อมีงวดไหนที่ปังที่ฟุกนะคะ เอานี่นะคะ สรุปค่ะ อ่านี่เนาะดูแล้วเนาะชุดสรุปนะคะ ให้ดูนานๆหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ ชุดสรุป อ่านี่นะคะ ชุดสรุปของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสามตัวบนนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ เอานี่นะคะ ชุดสามตัวเต็มมาแล้วนะคะ ให้ดูนานหน่อยเนาะทุกคนนะคะ เขียนผิดเขียนถูกดูค่ะ โอ้ยค่ะแต่เบิ่งซีรีส์ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ขออภัยหลายๆค่ะอ่าดูเอาเด้อค่ะ มันก็เยอะนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ดูเอาค่ะ ใครชอบแอดก็เน้นให้นะคะ นี่บนเราชนหนึ่งศูนย์แปดนะคะ บนเราชนหนึ่งศูนย์แปดเนาะที่ให้ดูนะคะ มาจากชุดสรุปเลยนะคะ บนชนหนึ่งศูนย์แปดนะคะ หนึ่งศูนย์แปดของเรานะคะ ทุกคนนะคะแอดก็เน้นไปที่หนึ่งไปที่ศูนย์ไปที่แปดนะคะอันไหนที่ชนหนึ่งชนศูนย์ชนแปดนะคะ มันจะมาไหมนะคะ ต้องรอลุ้นละค่ะทุกคนนะคะ ชนหนึ่งชนศูนย์ชนแปดเนาะ แอดเน้นไปที่สี่หางนะคะ ที่เราชนในอันนั้นก็คือศูนย์สี่ศูนย์สาม สองหนึ่งแล้วก็ห้าแปดนะคะนี่นะคะ เน้นไปที่สี่ชุดนี้นะคะสี่ชุดนี้ถ้าว่าเน้นแบบเน้นๆเลยนะคะ ถ้าเน้นในชุดใหญ่นะคะ เราจะเน้นตามสองตัวบนที่เรา จับได้ในชุดสามตัวคู่เน้นนะคะ ทุกคนแต่ว่าหลักร้อยจะใส่ทั้งหกหลักนะคะ ในชุดเน้นมันใส่แค่สี่เนาะอันนี้จะใส่ไปหกเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ลองดูจะเป็นหลักร้อยตัวไหนจะได้ไหมนะคะ คืนนี้นะคะสองทุ่มครึ่งนะคะ มาลุ้นกันเอาอันนี้หน้าแรกค่ะแคปเอานะคะเอาแคปแล้ววะ ไปหน้าที่สองนะคะ ไปหน้าที่สองกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หน้าที่สองนะคะ นี่เลยแคปเอาเลยค่ะ หน้าที่สองใช้หลักร้อยหกตัวนะคะ มันก็เลยจะมีสองหน้า รอลุ้นนะคะ จะได้ชุดเน้นอีกไหมนะคะ อันนี้คือเน้นให้แบบสุดๆนะคะ ชุดเน้นของเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้หลักร้อยจะใช้เป็นสี่เป็นเจ็ดเป็นแปดนะคะ อ่าลองดูนะคะ เมื่อก่อนนี้จะมีหกแถวนะคะ อันนี้แอดก็ลดลงมาเหลือสี่แถวนะคะ ทุกคนนะคะ เหลือเป็นสี่แถวอ่าแต่ว่าตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้สูตรนี้นะคะสาม สามงวดนะคะสามงวดได้คู่โต๊ะทั้งสามงวดเลยนะคะ ชุดใหญ่นะคะ งวดแรกแอดจำได้อยู่นะคะ เป็นอย่างลืมละค่ะ <laughs> งวดที่สองก็อะไรอีกนะคะ ลืมอีกค่ะ งวดที่สามก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ค่ะ งวดที่สามนะคะ ได้มาสามงวดแล้วนะคะ เพิ่งเปลี่ยนมาใช้นะคะ เปลี่ยนมาใช้งวดนี้เป็นงวดที่สี่นะคะ สูตรนี้นะคะ เปลี่ยนมาใช้สูตรเดียวกันกับรัฐบาลไทยนะคะสี่แถวนะคะ ได้คู่โต๊ดนะคะ ชุดเต็มนี้ได้คู่โต๊ดสี่งวดติดนะคะ เข้าสี่งวดติดแล้วนะคะ ชุดเต็มเราเข้าสี่งวดติดค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่าเป็นชุดเต็มนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ เน้นได้บ้างไม่ได้บ้างก็ลองดูนะคะเผื่อมีคู่ไหนที่ตรงใจสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดี ขอให้สามตัวแตกในชุดเน้นของเรานี่นะคะ เน้นไปล็อกละสี่ชุดนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โชคดีจ้าหมานหมานเฮงเฮงปังปังนะคะ ทุกคน